ที่วัดป่าบ้านหัวโตก ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ พระครูขันติธรรมโสภณ เจ้าคณะอำเภอหนองไผ่ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านหัวโตก ธรรมยุทธ ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม และยกพระประธานขึ้นประดิษฐานที่ด้านหน้าบันศาลาธรรมโสภณ โดยมีชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธาพระครูขันติธรรมโสภณ เจ้าอาวาสวัดป่าหัวโตกร่วมในพิธีจำนวนมาก สำหรับพระครูขันติธรรมโสภณ เจ้าอาวาสวัดป่าหัวโตก ได้บวชเป็นสามเณรเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่วัดวังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพระครูวัชรปัญญาคุณ วัดวังชมพูเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาได้อุปสมบทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่วัดโพสีสองคอน อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพระวินัยวงศาจารย์ วัดสันติวัฒนา อำเภอหล่มสักเป็นพระอุปัชฌาย์ และด้านการศึกษาจบนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรมสาม ที่สำนักเรียนคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ฝึกอบรมพระนักเทศน์ของมหาเถรสมาคม อบรมกรรมการสนามหลวงแผนกธรรม และฝึกอบรมพระกรรมวาจาจารย์ สำหรับด้านการปกครองคณะสงฆ์ได้เข้ารับเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองไผ่บึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต่อมาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านหัวโตก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับพระราชทานพัดยศปริญญาธรรมสามประโยค ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะตำบลชั้นโท ในราชทินานามพระครูขันติธรรมโสภณ และสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานตราตั้งพระอุปัชฌาย์สามัญคณะธรรมยุตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เข้ารับตราตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอหนองไผ่ธรรมยุตจากพระราชปริยัติบัณฑิต เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์มาจนถึงปัจจุบัน